สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เบียร์ก็มาถึงบ้านที่มุกดาหารแล้วนะครับ วันนี้คุณติวก็ทำกับข้าวให้กินด้วยทุกคน แต่ก่อนนี้เฮ็ดกับข้าวบ่ได้เนาะ ตอนตอนท้องอะเนาะ
เหม็น
เหม็น ตอนนี้เฮ็ดทำกับข้าวกินได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
ดังดีแห้งได้กินข้าวนี่กับเหม็นแบบโอ้จ้ะ
อืม
ดังดีแห้งดังดีแห้ง
ท้องก็โตเดือนหน้าก็จะคลอดแล้วนะครับ <laughs> อ้วนคักเลย
อ้วนมากอ้วนมาก
ลูกก็ดิ้นนะคนนี้
มันที่ดินบอกค่อยแห้งแบบมันที่แบบคล้ายๆว่ามันโตใหญ่เนาะแล้วมันก็ที่ขีดแบบบึบบึบบึบมันที่แบบเป็นแบบนึกนึกนึกแล้วมันก็จะแบบที่ท้องมันปั้นเลยนะเป็นแข็งเพราะว่ามันดินเลยตัวใหญ่
อืม อืม อันนี้ห้องพัดเอียงเนี่ย
น่าจะผัดขาปลานั่นแหละแต่ว่าบ่ได้ไปซื้ออันนั้นบ่ได้ไปซื้อกระชายมาใส่มันก็ได้อยู่
อืม เราต้องปรุงก่อนมา
ปรุงน้ำก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเอาปลาใส่ทีหลังให้มันกรอบเลย
อืม ปรุงเขาใส่กับเอาผักใส่แล้วก็ราดปลาเลย ไม่ต้องเอาปลาลงมาผัด
ได้
อืม
น้ำเยอะๆอ่ะจะแซ่บไปเลยอ่ะ
แล้วก็มีนี่ด้วยทุกคน นี่เป็นอ่อมอ่อมไก่วะ นี่ใส่ลงไปแล้วเนี่ย
มันแซ่บ อันนี้ใบยี่หร่าได้
สีสัน โอ้เผ็ดกับข้าวขนาด
เออมื้ออื่นเออมื้อหันเห็นเขาจะเอาต้นมาขายอยู่
เมื่อเขามาซื้อไว้ไปปลูกไว้
แบกบ่ไหวเลยมันมื้ออื่นมื้ออื่น
เรื่องนั้นสิแวะเบิ่งต้นไม้อยู่
ไปเบิ่งอ่ะเนี่ยตลาดเทศบาลน่ะเขามาขายต้นละบอกกี่บาท
มา เพราะว่าต้น
สามสิบสี่สิบบาท
ให้ซื้อ
ต้นใบมะกรูดก็สามสิบห้าบาท
หัวหอม หัวหอมไปซื้อนี่แบบว่าหัวหอมเนี่ย
เออนี่ไปถามตลาดเทศบาลนี่อยู่แมคโครน่ะสองร้อยแปดสิบ
อืม เออ
เดี๋ยวไปถามมันก็ได้
อืม
เดี๋ยวพัดอันนี้ให้ซุกก่อน
หอมมากเลยนะครับทุกท่าน อืม ต้องง่วงเลยมันเป็นเรื่องเมื่อยแลนเรื่องมันเมื่อยมั้งแลนแต่แลนเหนืออยู่
อืมไม่ได้กินข้าว
ใบยี่หร่ามันหอมนะมันหอมแบบ แบบเผ็ดๆนะ
มันจะมีน้ำอยู่เลยพัดไปพัดมาน้ำหาย
โอ้ฟ้าห้อง
เป็นง่ายแต่ด้านหน้าไปหาพักไปทำมา
หอมมากเลยว่ายี่หร่าแบบกลิ่นมันแบบนั่นเนาะ
กินใบยี่หร่าหรอบ่
ขั้นผัดอ่า อันนั้นผัดพวกกะเพราปลาหมึกนี่ทะเลนี่ใส่ใบยี่หร่าโอ้คักขนาดเลยเด็ด
เด้ยังอยู่
ซื้อปลาหมึกไว้วะ หอยก็ยังอยู่บ้านกันหอยขนาดนั้นทำไมกินซ้ำ ผิดไว้อยู่ วันนี้เราก็ทอดปลาก่อนนะทุกท่านนะปลามาทอดก่อน
ต้องชิมดู
สวัสดีครับ อืมได้อยู่แล้ว
อืมเดี๋ยวจางดู
พอเห็นเราใส่พวกเครื่องปรุงนิดเดียวนะ น้ำตาลกันนิดเดียวนี่เราก็นิดเดียว นี่เสร็จเลยครับพอดีกิน โอ้โหน่ากินเยอะเลย
น่าจะแซ่บอยู่น่าจะหอม
มีอย่างกินแนวนี้นี่ก็แม่น ไปได้บัก
ไปแล้วเดี๋ยวเอาใส่อันนั้นอันนี้นะเอาใส่ถาดไป
ไป เอามา
ไปกินถาดสิ
นี่ทุกคนเสร็จแล้วโอ้
นี่ฝนก็มาแล้ว
ตกเมื่อจึงนั่นเย็น
บอกว่านี่นะค่อยไปซื้ออันนั่น เขาจะแถมแต่ว่ามันตัวใหญ่ๆมั้งค่ะมันมันหนึ่งอุ่นมันตัวน้อยอยู่
แถมคือหยังแถม
แถมหอยแมงภู่ นึ่งให้ต้มให้อย่างดีนึ่งให้อย่างดี
ต้มยังดี
ไปซื้อปลาหมึกกับกุ้งแถมหอยแมงภู่
อ๋อ แถมแบบต้มร้อย มีหนึ่งปลาพร้อม
จิ้ม
พายุเข้าเด้อมื้ออื่นนี่ตกคักมื้อมื้อวันจันทร์วันจันทร์
เออมื่นวันศีล วันศีลแห่งโต๊ะคะ
ไป โอ้โห
ไปไปกินข้าวโอ้ยกินข้าวเดี๋ยวละตังโทษบ่ มันต่ำเนาะมันคุดเรากินอ่ะ
บ่มันขุดมันบ่นั่นดอก มันขุดก็บ่มันเป็นทางเนาะไปคอย ยึดยึดที่นอนมันเดี๋ยวไปนอนข้างนอกนะ
จะมามาปูโต๊ะเลยเลย เอาโต๊ะมากลาง
ผม
อืออืออือ
เบิ่งเข้าไปไหม ขุด
เอาโต๊ะเนี่ยมากลาง
กลางอย่างว่าโดนที
บอกกลางโลดมันคุดมันเลย กินน้ำ
อิ่มแล้วกินจนเบิดมั้งน่ะโอ้
ปีกลูกปีกปีกให้พี่จ๋าเอาโต๊ะ
โอ้ ยพื้นก็จะเปียกไปหมด
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเขาหยอกเพิ่นนะ อืมโต๊ะ
เอาข่าว
โต๊ะอมตะเลยนี่ โต๊ะนี้ตั้งแต่สมัยขายข้าวปุ้นนะ
ถ้าอยากกินข้าวเจ้าเขาก็ไป
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปไปออกไปข้างนอก ถ้าอยากกินข้าวเจ้าเราไปเวฟเอา
ไม่แส่มา ไม่ใช่มาไม่ใช่มาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มามาไม่ยกเร็วๆ
ไปไปไป
เอาไปใส่จะยกอ่ะ
นี่ครับทุกคนเอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเดี๋ยวควรกินข้าวก่อนเด้อสวัสดีครับ